เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแต่นี้เราก็ หนีโปรมาเล่นเซิร์ฟโซเชียลครับทุกคน ตอนนี้มีคนวิ่งอยู่หน้าเราว่ะ อู้สองคนด้วยครับมีคนยืนนิ่ง เราก็จัดตัวนี้กันก่อนเลย นี่เพิ่งจะงัดมา เฮ้ยไม่ตายว่ะ นี่เปลี่ยนไปเลยโอ้โหเพื่อนเขาก็เอาครับ มาดิ โอ้โหเยอะจริงครับ โอเคลงเลยครับ นี่ไง นี่ไงอีกตัว มาลงไปดิโอ้โหผมก็เกือบตายนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มันบั๊กหรือว่าไงวะ เราก็ ปั๊มยาแป๊บหนึ่งโอ้โหเซิร์ฟแบบโคตรงงเลยครับมันคือแบบเห็นปะ มันเป็นเห็ดย่างครับแต่ว่าเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับจะพันแผลนะ เซิร์ฟโซเชียลก็ตามนี้เลย ที่จริงผมก็จะไปเล่นเหมือนกับเป็นเซิร์ฟมาตรฐานพวกนี้ครับแต่ว่าผมไปเล่นปุ๊บเนี่ยก็เจอโปรไง โปรเยอะจริงครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วก็ต้องหนีมาเล่นเซิร์ฟโซเชียลนะ มามีคนอีกแล้วครับ นี่อยากสู้ว่ะ นี่อยากสู้อยากสู้ สำหรับเซิร์ฟอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ นี่ มาแบบเรื่อยๆเลยครับเยอะจริง โอเค ล้มเลยครับ มาก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟมาตรฐานเนี่ยก็ รอโปรสงบก่อนแล้วกันครับแบบว่าจะทำเป็น EP ไงเล่นแบบตอนๆไปเลยเล่นจนจบเนี่ยก็ รอโปรแบบสงบก่อนแล้วกันครับเราก็จะเล่นไม่มันไงถ้ามีโปรอ่ะ คือผมก็ไปหาแบบหลายเซิร์ฟมากเลยครับก็ส่วนมากจะเจอโปรก็ไม่ไหวเลยครับ แล้วก็ขอแบบเล่นโซเชียลไปก่อนเล่นแก้เบื่อครับทุกคน โอเคตอนนี้เราก็ได้เป็นชุดถ่ายมาด้วยครับทุกคน นี่ จับเลย ดูเลือดดิทุกคนโอ้โห500กว่า เซิร์ฟนี่แบบว่าเลือดโคตรเยอะเพราะว่ามันเป็นอยู่ที่ชุดไง แอดมันปรับครับทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะไปหายิงคนแถวๆนี้ครับ เหมือนกับมีเสียงปืนข้างหน้าเราด้วย หาตรงนี้เลยครับทุกคน ปั๊บโดนไปดิ โอเคโอ้โหบ้องนี่2นัดตายครับทุกคน อะไรกันนี่ บ้องไม่ค่อยแรงเลยว่ะ <laughs> 2นัดตายอ่ะ แต่เราก็ ขอสร้างอันนี้ก่อนนะครับก็เป็นเตียงนะเดี๋ยวผมตายปั๊บนี่คือ เราจะมาแถวนี้ไม่ได้ไง แถวนี้คนมันเยอะดีครับเดือดด้วย แล้วก็ต้องอยู่แถวๆนี้ครับทุกคน นี่สร้างไปเลย โอ้โห เหตุอย่างเยอะ บอกเลยครับว่า C4 ก็เยอะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปหาเรทบ้านแน่นอนครับทุกคน เฮ้ยมีคนวิ่งมาครับ มีคนมาอีกแล้วว่ะ เป็นชุดไฮอ่ะ นี่น่าจะอยู่หลังต้นไม้ครับ อ้าวไม่มีอ่ะ นี่ยังอยู่ นึกว่าจะไปละ เอาโอ้โห นี่ครับผมโดนแบบว่านัดเดียวนี่ตายเลยอะไรวะผมยิงคนอื่นนี่2นัดนะ มาไม่เป็นไรครับดีที่ผมสร้างเตียงนะ ปั๊บโดนไปดิ โดนไปดิ เฮ้ยมี2คนนี่ว่าเพื่อนกันครับทุกคน พวกเขาเป็นเพื่อนกัน นี่ชุดท้ายเราก็เอามาคืนเลยครับ โอเค เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเยอะจริง นี่เดี๋ยวเราก็ตรงนี้เลยครับปั๊บล้มไปดิลอดรูก็ต้องแบบนี้เลยครับ เฮ้ยผมว่าพวกมันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับเป็นบ้านนะเพราะว่าผมยิงไปปุ๊บเนี่ยมันก็มาเลยนะ ดูดิโอ้โหหลายคนมากเลย มันจริง มาดิ คนนี้อยากลองของว่ะ อุ้ย โอ้โห โดน พันแผลไปครับทุกคน อุ้ยยังอยู่ นี่ครับ เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเราเลยครับทุกคน นี่นี่รู้ดี โอ้โหตายว่ะ ตามนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไปหาบ้านมันแล้วกันนะครับเริ่มแบบว่าจะเดือดเลยนะ มาแล้วตอนนี้ผมก็เจอบ้านมันนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ไปปั๊บเนี่ยแล้วก็มันยิงผมตายนะเป็นบ้านมันจริงด้วยครับ โอ้โหบ้านสวยด้วยดูดิบ้านไฮเลยครับ ป่ะบอกเลยครับว่าเราเรทได้สบายเพราะว่าเซิร์ฟนี้ระเบิดมันฟรีไงพวกลูกบ้องพวกนี้อ่ะ นี่ มาดิ ล้มไปสิ เมื่อกี้ยิงเราดีนัก โอเค C4 โอ้โห คือ C4 เนี่ยมันก็จะแปะยากหน่อยครับเพราะว่ามีป้อมปืน นี่ลงไปสิโอ้โหปืนอย่างเยอะเลยเนี่ย มันอยู่บนบ้านด้วยทุกคนเห็นปะ เอ้าตาย โอ้โหโดนได้ไงวะ เดี๋ยวเราก็ไปเรดบ้านมันกันเลยครับโอ้ป้อมเยอะจริง นี่ดีที่มันยิงไม่โดนนะ นี่ มีการแบบว่า จะปิดกำแพงด้วยนะ โอ้ย ใครเจาะอะไรวะ โอ้โหโหดเกิน คือมันไม่ใช่แค่ผมนะที่เอาบ้านหลังนี้เนี่ย ดูดิมันมีคนอื่นด้วยครับ อุ้ย โอ้โห นี่เจ้าของบ้านครับ มีคนอื่นด้วยครับที่จะมาเรดบ้านหลังนี้นะเพราะว่าระเบิดมันเยอะไงไม่รู้ว่าจะเอาไปเรดใครครับ ตอนนี้ผมมีลูกบ้องยิงคนว่ะ ต้อง C4 ละ อุ้ย ผมโดนป้อมไฟฟ้าไปทุกคนเกือบตายเลยอะ มาเดี๋ยวเราก็ต้องไปกำจัดป้อมก่อนครับ เมื่อกี้ผมก็โดนยิงนะเกือบตายเลย ป้อมไฟฟ้าอยู่บนบ้านเลยครับ นี่ อันตรายครับทุกคน โอเค ขนาดเซิร์ฟนี้เลือดมันเยอะนะ ก็เกือบตายเมื่อกี้แสดงว่าป้อมนี้แบบโคตรแรงเลย ตอนนี้มันก็ปิดกำแพงไปเรียบร้อยเลยครับซึ่ง แล้วก็ต้องเจาะใหม่นะ ตอนนี้ผมก็เข้าตีมั่วเลยครับก็เป็นคนแบบอยู่เรทแถวๆนี้นะเดี๋ยวเราจะยิงกันครับ แล้วก็แปะไปเลย โอ้ตอนนี้มันปิดเลยครับแล้วก็ต้องเรทใหม่นะ มีการมาอ้อมหลังด้วยครับ ตรงนี้มีป้อมว่ะผมไปไม่ได้อะ โอเคพังไปเลยครับตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ชั้น2ครับ โอ้โหเดือดจริงครับทุกคนมีคนแบบว่า มาเรื่อยๆเลยนะ ดูดิ มี C4 ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าป้อมมันเยอะ เมื่อกี้มีคนยิงผมด้วยนะน่าจะอยู่ข้างนอกครับ นี่ มาแอบอยู่ใกล้ๆนี้ครับต้องเจอสักหน่อย ล้มไปดิ โอ้โห มีคนมาอีกแล้วครับ ป้อมมันเยอะจริงนะบ้านนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเตียงนี้นะ จะเกิดมาเปล่า มาเดี๋ยวเราก็ นี่ เราก็ยิงไปเลยครับเป็นเตียงชั้น2โดนเจ้าของบ้านด้วยครับทุกคน โอ้โหตอนนี้ก็แย่งเรทเลยครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ บอกเลยครับว่าบ้านหลังนี้มันเข้าตา มันไม่ค่อยมีบ้านด้วยไง มาที่ผมก็ต้องกระโดดไปครับแล้วก็เอาระเบิดไปแปะนะ โอเค น่าจะไปได้ครับ โอ้โห เพียบเลยป้อมข้างในเนี่ยมาแก้มือครับทุกคน เมื่อกี้เราไม่รู้ไงว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับ มาครับรอบที่2โอ้โหรอดนี่ครับ ผมกระโดดไงเมื่อกี้ แล้วก็แปะระเบิดไปเลย เฮ้ยเห็นบิว จัดเลยครับ นี่ไง เรียบร้อย เย้แล้วก็เครื่องปั่นไฟมันก็พังไปด้วยนะ มาแล้วก็คับบิวมาครับ ปั๊บวางไปเลย ลองดูของในบิวครับทุกคน นี่โอ้โหเหล็กคายอย่างเยอะเลยครับ มาก็ตามนั้นเลยแล้วก็ปิดประตูไปด้วย เอ้าไม่มีหินเหรอ โอ้โหในตู้ก็ไม่มีครับทุกคนก็ ปล่อยไปงั้นเลยครับ แล้วก็ลองไปดูชั้น2กัน มีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรเลยครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราก็ลองไปดูของในกล่องกันครับแต่ว่ากล่องมันก็พังเลยไง นี่ โอ้แม่บ้องครับ อาหารไม่ใช่อาหารดิเป็นแบบยาแล้วก็โอ้โหผงขาวก็เยอะครับ สวย สมมติว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้เราก็อิ่มเลยครับถ้าได้ขนาดนี้นะแต่ก็เราแบบ มายิงคนขำๆไง นี่ลูกบ้อง300แล้วก็ มีอะไรบ้างโอ้โหไม่บ้องเยอะจริง นี่ปืนกึ่งเก็บมาด้วย ไม่ได้ใช้นานเลยครับปืนกึ่งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรารื้อบ้านดีกว่าป่ะทุกคน เราอุตส่าห์ได้บ้านมันนะก็ รื้อสักหน่อยละกัน ยังมีคนอยู่นอกบ้านว่ะผมตั้งป้อมปุ๊บไม่ใช่เดี๋ยวตั้งตู้ปุ๊บมันก็ยิงเลยเมื่อกี้เนี่ย มาเราก็รื้อไปครับทุกคนแล้วก็ ยึดบ้านนี้มาได้นั่นเองครับเป็นไงชิวๆเลย เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการที่แบบว่ามาเล่นในเซิร์ฟโซเชียลครับก็มาเล่นบรรเทาไงหนีโปรครับทุกคนโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแนวนี้หรือว่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye ครับผม